เฮ้ย พวกเราสองคนน่ะทำอะไรกันน่ะ
เอาก็เด็ดต้นไม้ไงก็เห็นมันรกว่า
นี่เธอรู้ไหม ที่เธอทำลงไปอ่ะ มันทำให้โลกร้อนและน้ำท่วม
ฉันไม่รู้เลยก็เห็นมันรกไงก็เลยเด็ดออก
งั้นพวกเธอสองคนรอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อน
นี่จะไปเอาอะไรอ่ะ เออ ทำอะไร
นี่สำหรับพวกเธอสองคน
อะไรอ่ะ
บัวรดน้ำไง
เอาทำอะไรเหรอ
บัวรดน้ำ เราอะไปปลูกป่ากัน
ที่ไหน
ไม่ต้องรู้หรอก ฉันพาไปแล้วเธอจะรู้เองไป้า
หันมา
เย้ พวกเรา Green The Earth วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆไปปลูก ไปปลูกป่ากัน
ไปปลูกป่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมส่งคลิปมาแบบพวกเรานะคะ
บ๊ายบาย